โดนนี่เนาะ
เอาอ้อยมาอ้อยมาอุ้ยไปลอยเขาเต้าเขาอีกแล้ว มิ่ง แม่โม่เพิ่นยังเขินอยู่เด้อค่ะนั่นเสียวเสียว โอ้ย ได้โอกาสเลยแหนมตุ่มเอ้ยพุ่นอันนี้กัดมุดอย่างเดียว ฮะ เออ น่ารักค่ะน่ารัก พุ่นพุ่นพุ่นเอ้ยเอ้ยโอ้ย สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ สวัสดีตอนเช้าเช้า อากาศเย็นสบาย กับภารกิจ กิจวัตรประจำวันในทุกๆวันบัวน่ะคุณแม่โอ้โหฟินมากเลยอาบน้ำครับอาบน้ำ เออ
ล้างหมักต้องแรงไง
ล้างหมักต้องแรง ปาด จกไปจกมาเป็นหลุมลึกแล้วแหนมตุ่ม โอ้ยเยอะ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 สไลเดอร์สไลเดอร์ เอาเร็ว
เดี๋ยวแม่กินน้ำเสร็จก่อน
โอ้ ต้องรอให้แม่เพิ่นกินน้ำเสร็จก่อนว่าสิปล่อยแหนมตุ่ม
ไปแล้วคุยมากคุณ
กินดีๆกินดีๆคุณแม่
งานตัวเอา
พี่ดาวไปไหนครับ
ออกกำลังกาย
โอ้ พี่ดาวเพิ่นไปอันเซ็นประกำมาเด้ แมวล่าแมวล่าสิทธิ์พี่แมวล่าพุ่นน่ะ โอ้ พ่อหนุ่มรูปหล่อ ผู้บ่าวไทยบ้านพุ่นน่ะ เออพุ่นน่ะเพิ่นทักทายกันเออคิดถึงครับคิดถึงคิดถึงครับ
จะไปกินนมกันสิ ไปไปไปหาพี่ไป
ไปแล้วจะไปน้ำอีหลีเด้จ้านั่น พุ่นน่ะพุ่นน่ะว่าท่านเดี๋ยวปล่อยโซเลย น้ำให้แม่เพิ่นกินอยู่
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเครียดแล้วเครียดแล้วเครียดแล้วอู้อู้อู้เอาแล้ว คุณน่ะ คุณไปปิดปิดบอกแม่ปิดน้ำนะ
คุณยายพี่น้องอย่าเพิ่งคุณยาย
เอ้ยเจ้าเบิง
แม่มันกินไปไหนกิน
พ่อพ่อพ่อแฉะเบิดแล้วเดี๋ยวตามา แฉะแฉะแฉะ
พี่น้องไม่นอน
อือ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  ลีล่าซักซ่าคนอ้วนนี่ พวกเข้าใจไว้รุ่นเลยนี่ดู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 พูน่ะ อย่าทำแม่นะ เก็บเก็บเลยเร็วๆเฝ้าเก็บให้เรียบร้อย ดีดแห้งแล้วเด้อนี่หูจักบ่นี่ พร้อมดีดพร้อมป่วนแล้วนะครับผมเนี่ย เข้ามารับชมคลิปแล้วอย่าลืม1ไลค์1แชร์ให้มิ่งด้วยนะคะ เฮ้อฝุ่นฝุ่นฝุ่น เอาแล้วเอาแล้ว อู้ แฉะเบิดเลยเรียบร้อย เมาแล้ว เพื่อนน่ะเพื่อนน่ะ ทาแป้งล่ะครับ อู้ เขียดว่าบ่ได้ไปกับพี่ดาวละบุญ ประท้วงเลยครับผมเนี่ยประท้วงพ่ออ้วนแล้วนะครับ เอาข้านข้านข้าน เออเออเออ เขาไก่บ่ได้เด้ค่ะนี่ คุณ ทั้งแม่ทั้งลูกเลยบัดทีนี่ เอ้ย เร็วๆครับพ่ออ้วนครับ อยากคึกแล้วครับนี่อยากคึกแล้ว
เต้เขาจะมา
เออเออเออ
เพื่อน นี่
บ่รู้ละครับ เบิ่งผุนแชะเบิดเลย
เอาเลยไป
แชะเลยครับผม เบิ่งเด้อค่ะบัดทีนี้ สิเป็นจังใด เฮ้ยเอ้ย <laughs> สงสัยว่าอยากออก สงสัยว่าอยากให้ปล่อย <laughs> ขี้ดื้อใหญ่เวิน เอามามามา เร็วๆเฝ้าปล่อย เร็วๆเร็วๆเร็วๆเร็วเร็วๆเนี่ยพ่อเร็วๆเนี่ยครับ อุ้ยเร็วๆครับเร็วๆครับอุ้ยผู้ใดมาพุ่นผู้ใดมาเนาะ ผู้บ่าวน้อยมาแตะทางใดพุ่นน่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาหาอ้ายเนี่ยเร็ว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  มาเร็วมาเร็ว คือออกกำลังกายสายแท้มือนี่
แม่บ่อยู่ครับ ไปสอนงานเพิ่นมา
อ๋อแม่เขียวไปใส่
แม่เขียวไป ไอ้เที่ยวต้องจอม
กินน้ำเคยอีกแล้ว
โอ้ดูไปเฮ็ดอีหยังแม่โม่อีกนั่นฮะ ไปเอากล้วยมาให้กินได้นะกินอ้อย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 
อ้อยก็จะโดนนี่เนาะ
เอาอ้อยมาอ้อยมาอุ้ยอุ้ยไปลอยเขาเต้าเขาอีกแล้วมิ่ง แม่โม่เพิ่นยังเขินอยู่เด้อค่ะนั่นเสียวเสียว โอ้ย ได้โอกาสเลยแหนมตุ่มเอ้ยพุ่นอันนี้กัดมุดอย่างเดียว ฮะ เออ น่ารักค่ะน่ารัก
เอา
อุ่นอุ่นอุ่นเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ยเยอะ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 อุ่นอุ่นอุ้ย
ไป
สิไปหนาย่างเดียวเลยตัวนี้ เอาเอา เอาโอ้ยนะโมโอ้ย เอาเอา
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอามัดมัดเร็ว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 เอาแล้วค่ะ ความวุ่นวาย ชุลมุนวุ่นวายเริ่มแล้วเกิดขึ้นแล้วบัดที่นี่ ป้าคือเก่งแท้ผู้เบานี่แหม่
ไปขายของครับ
ครับอุ้ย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  เก่งจังเลยลูก
ผู้เดียวบ่นี่ มาผู้เดียวบ่
เดียวครับเดียวมาบอกมาคนเดียวมาสามคนครับ
มาสามคน
เย็น เย็นเลยเด้อ
ไอ้น้องก็พี่นี่แหละครับ
<laughs> อุ้ยเพิ่นน่ะเพิ่นน่ะ เออ
เอา
ไม่หรอกเฟี้ยเพื่อนเฟี้ยเพื่อน้เฟี้ย
โอ ย อ่อนอ่อนอ่อน
เดี๋ยวเอากล้วยให้น้องโมกินก่อน
อ่อนแม่โม่แล้วอ่อนแม่โม่แล้วถอยถอยถอย
เอา
ถอยมาพี่มา
ไป
ถอยมาพี่จ้ามา
ไปมองกว้างมองกว้าง
ไปไปบอง
เห็นน้องไก่วะเห็นน้องไก่วะมองเห็นน้อง
เอออุ้ย
เอาละ
ขานี่กะสิเขาเต่าเขาอย่างเดียวระเบิดระเบิด
นะโมนะโมกำลังกินน้ำแม่ตัว
นะโมไอายรักกินนมแม่โม่เรามันแม่ อุ้ย แหนมตุ้ม
เอา
โอ้คักอีหลีเจ้านี่
ถอย
เบิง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 
เอา
นั่นนั่นนั่น
แม่ครับขอกินนมหน่อยครับ
เอา ถอย
พุ่นพุ่น ไปเฮ็ดหยังทางนั้นแหนมตุ้มเอ้ยใช่ล่ะ อุ้ยอุ้ย
ตายว่าไม่ยังดอกตายว่าไม่ยัง
เนาะ เมียง
เห็นขาบ่
ถอย
บ่ว่า
จักอีหยังเนาะ
ช่วยหาหยังหรอวะเฮา
เออไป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 
ถอยถอยอย่าเดินหน้าครับ
ถอยถอย ถอยถอยมาสั่น
ดี
เหมือนเดิม
อย่าเร็ว
อาจารย์สวยๆหน่อยอุ้ยมักแห้ง มักอันไล่สันจมูกแม่โม่แม่
ให้มันมีคือมันกิน
ห่วงจะได้บุญ
เออ
ปวดปวดปวดอ่ะ
เป็นภาพที่น่ารักอีกแล้วนะ
ทำอะไรน้องอ่ะ
จัดการเองเลยโอ้หอบเลย
คะนี่ โอ
เป็นแม่บอก
้
โอ
หุ่นหุ่น้ โอ้ยน้อยๆนี่ก็บ่ค่อยคือกันเด้นี่เนาะพุ่นน่ะ
อันนี้โอ้โหจะครับ
ไปกินเป็นปอกเปียกคือกันเลย
แม่ดูสันนี่
ว่าเป็นธรรมดาเลยปอกเปียกกินเป็น
จมูกอย่างโด่งเลย
อุ้ยนางสวยนางสวย
ต้องฝึกเองสิ ต้องเหยียบพี่เนาะ
อุ้ยเหยียบเละเบิดเลยพุ่นมุนอุ้ยปุ้ยเบิด ปาด
เอ้ามิ่งไปไหนอ่ะ โอ้ยเก่าเต่ายังเดียวพอดี
ไปร้อยเขาเต่าแม่โม่ย่างเดียวเลยพุ่นน่ะ เย้
มันคุณดูอีก
ฮะ
ไม่สนใจเลยหันด่ากันแล้ว
ดูคุณแม่นะคะ แม่หางดีไม่ได้สนใจเลยค่ะนี่
เอาโอเค
พุ่นลูกไส้เพิ่น
อะไรไม่ยังดอกทั้งผมไม่ยังมันไม่ยังปุ่นทั้งกลางมันนั่งกิน
เมียง เมียงครับ
ดูแท่ เขาเนี่ยอยากกินนมเขาเนี่ยอยากกินนมอยากกินนม
อุ้ย เออ ว่นสิเขาเต้าเขาเราบัดนี้กั
แม่โมมาหาผมจะเทือเลยเองก็โตเลยไปหาน้องวะไม่ไปไม่ไปไม่ได้เลยมา
เมือง แซ่บบ่ครับ
มามามา
แซ่บบ่ครับแซ่บบ่
แม่ไป
ปุ่นปุ่น
มานี่มิ่งมา
ฝากความน่ารักไว้เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืม1ไลค์1แชร์ให้ด้วยค่ะ ถ้าหากว่ามีคำพูดคำจาใดไม่สุภาพไม่เหมาะสมขออภัยด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ